กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้เนเน่นอนเว็นกับแม่สองคน เนเน่บ่ขี้จักมื้อนะแม่ เนเน่ เนเน่บ่ขี้จักมื้อนะ
5 มื้อ 6 มื้อ
เป็นหยังอยู่บ่
เหม็นเหม็นตด
เด็กน้อยกินน้ำแต่ว่าเยี่ยวเนาะ หมอว่าจั่งใด โทรไปปรึกษาหมอ
เขาบ่เป็นหยัง ปกติ
ติ
เขาบ่ฮ้อง ถ้าเขาบ่ฮ้องบ่นั่นก็ปกติ เออ เว้าแล้วหมอเลยบ่โทรกลับคืนมา
ฮะ
เว้าแล้วหมอเลยบ่โทรกลับคืนมา
เขาว่าจั่งใดคือซั่น
เขาว่าจั่งใด ข้อยบ่ได้รับเนาะ
มื้อนั้นเขาว่าจั่งใด เดี๋ยวให้โทรกลับบ่ ก็โทรไปถามใหม่เลย ขอทราบผลค่ะ หนูโทรมาถามแล้ววันนั้นฟ้าผ่า ว่านั่น เอา
โอ้ โอ้ ไวหลานแม่วะ
ตกใจ สะดุ้ง
แม่วะ โอ้ ไวหลานแม่เนี่ย
สะดุ้ง
โอ้ ลูกโอ้
สะดุ้ง เนเน่สะดุ้งพี่น้อง ต้องนอนใกล้ๆ แม่ ความอบอุ่นแก โอเคพี่น้อง ถ้าตาหน่อยอยู่บ้าน ตาหน่อยก็ได้ถ่ายเนเน่ให้เบิ่ง นอกเหนือจากตาหน่อยไปส่งของ เดี๋ยวบ่ายๆ ตาหน่อยก็ออกไปแล้วครับผม เพิ่นก็สิอยู่กับแม่เพิ่นสองคน เล่นกันอยู่ในห้องนี่แหละครับผม โอเคพี่น้อง ไปก่อน สวัสดีครับ